พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอเชิญ เตรียมตัวเตรียมใจ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลครั้งสำคัญ ครั้งยิ่งใหญ่ งานผูกพัทธสีมา วัดมหาโพธิ์ใต้ ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ วัดหลวงพ่อเฮง งานบุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ โดยพระครูนิยุทธโพธิธรรม เจ้าคณะตำบลมหาโพธิ์ เจ้าอาวาสวัดมหาโพธิ์ใต้องค์ปัจจุบัน เป็นประธานจัดงาน เราพร้อมแล้ว ที่จะส่งมอบถาวรวัตถุอันล้ำค่า ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป นั่นคือการปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดมหาโพธิ์ใต้ กำหนดงาน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ในงานนี้มีมหรสพให้ชมฟรีตลอดงาน เปิดจองมีดตัดหวายแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม เก้า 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 เจ็ด แปด และ ศูนย์ ห้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืน